โย่สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะดูกันก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเปิดการมองเห็นด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้ วันนี้เอียฮะเฮียอ้าคนเดิมแล้วครับ โอ้วันนี้เป็นขี้หูแฉะแฮะ ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนอันดีกว่า อันนี้มันมันเป็นขี้หูแฉะ อันนี้เลยดีกว่า ครั้งแรกกะว่าไม่มีขี้หูจะเอาไปสำรวจ ตอนนี้มันมีขี้หูแล้วเราก็ต้อง ใช้อันนี้เพราะอันนี้จะ จะทำขี้หูแบบเป็นผงหรือว่ากึ่งแฉะกึ่งเป็นแผ่นได้ดีกว่า โอเค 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 นี่ไง ใช่ไหม ก็เราค่อยๆแซะเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ แซะแล้วก็งัดแล้วก็งัด ที่เห็นกันอยู่ตอนนี้อ้านี่ไงขี้หู เอ๊ะวันนี้ทำไมมีแต่ขี้หูแบบนี้เนี่ย เมื่อวานวันที่เก้าก็จริงๆวันลอยกระทงเนี่ย คือวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แต่ว่าที่เชียงรายหรือทางเหนือเราเนี่ยวันที่แปดเขาก็จะลอยกระทงที่เอาไปลอยตามน้ำกันนะครับ แต่พอเป็นวันที่เก้าเนี่ยเราจะจัดกระทงใหญ่ซึ่งก็เป็นการประกวด ขบวนประกวดกระทงประกวดอะไรเงี้ย ผมก็เออ ไปถ่ายรูปเล่นอ่ะเออเด็กๆนักเรียนตั้งแต่ทหนึ่งนักเรียนประถมยันไปถึงทหกนักเรียนมัธยมก็เออสนุกดี ดูเด็กๆเดินขบวนกันอะไรกันเออสนุกสนุกมากๆแต่งตัวสวยกันเดินริ้วขบวนมาแล้วก็ร่วม เขาเรียกร่วมสร้างโอ้ตอนนี้มันขี้หูมันเยอะเนี่ย ผมค่อยๆแซะแล้วก็งัดมา เอามาเอามา แซะแล้วก็งัดออกมานี่ดูสิเป็นแผ่นเยอะแยะไปหมดเลยอะ เห็นไหม โอ้ เยอะนะครับวันนี้วันนี้มีขี้หูเยอะมาก เออเป็นขี้หูแฉะ เกิดจากอะไรเนี่ย อืม เกิดจากอะไรกันนะ ทำไมวันนี้ขี้หูเยอะจังปกติมันจะเป็นแค่ผงๆอะครับแต่เที่ยวนี้มันเป็นแผ่นให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็แคะออกมา ได้ง่ายๆเลยครับ นั่นสินะ เราก็ค่อยๆทำไป ตอนนี้ผมแซะมุมบนมุม มุมบนนี่เหลืออีกนิดเดียวเอาหมดแล้ว มุมด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างนี่ก็หมด ตรงขอบแก้วหูก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างแล้ว อ่า เราจะล้างหูกัน ก็ใส่น้ำยาล้างเข้าไปนะครับ เป็นน้ำยาละลายขี้หู ก็ใส่เข้าไปแล้ว เอาขอปรับมุมกล้องหน่อย ก็ใครอยากดูรูปบรรยากาศ ลอยกระทงในเชียงรายเนี่ยเทศบาลเมืองเนี่ย ผมก็มีให้ดูสองวันนะครับ วันที่แปดเดี๋ยวผมไปถ่าย กระทงเล็กเนี่ยที่ไอ้ตรงท่าน้ำวัดฝั่งหมิ่นนะครับ ก็โอ้เจ๋งมากเลยนะวัดฝั่งหมิ่นนี่ ท่าน้ำวัดฝั่งหมิ่นแล้วก็ ทางวัดก็จัดแล้วก็หาเงินเข้าวัดอะครับ วัดทำกระทงเป็นรูปสำเภาสวยดีสวยมากด้วย ก็โอ้คนก็บริจาคเงินกันเข้าวัดก็ดีครับทนุบำรุงศาสนา ดูเหมือนตัวเทศบาลที่ให้การสนับสนุนและจัดงาน ประเพณีต่างๆในเขตเทศบาลเนี่ย ก็คือต้องการเน้นไปที่ เขาจะเรียกอะไรสำนึกรักท้องถิ่นนะครับ ก็คือให้ชุมชนน่าอยู่ ระหว่างวัดบ้านและก็โรงเรียนก็ให้เกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน ก็เป็นความร่วมมือเป็นความ จะใช้ยังไงความเข้าใจกันนะอะไรของของคนในสามรูปแบบบ้านวัดโรงเรียน ก็ออกมาก็คือ ทำให้สังคมน่าอยู่ชุมชนน่าอยู่ ตัวตัวสำนึกรักท้องถิ่นเนี่ยแหละครับจะตัวจะเป็นตัวสร้าง แรงแล้วก็สร้างกำลังที่จะพัฒนาคนพัฒนาบุคลากรในพื้นที่แล้วก็ทำประโยชน์ให้สังคมได้ เอ๊ะผมว่ามันดีนะ นโยบายโครงการดีมากเลย โอ้โอเคโอเคโอเค ใช่ไหม โอเคโอเคเออ โอ้โอ้โอ้เห็นไหมมีมดอยู่ตรงนี้ด้วย มดปลิวลมเนี่ย มดดำก็มีมดปลิวลมก็มีไอ้ยา ที่รู้ว่าเพราะไอ้มดตัวเล็กเนี่ยมันกัดผมอ่ะก็เลยเจ็บก็เลยต้องบี้มันให้ตายไม่ได้แค้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมัน จะขัดขวางการแคะหูไม่ได้ไม่ได้ ก็เลยต้องจัดการสักก้อน โอเค ไหนนะเดี๋ยวก่อนนะ ขอมุมกล้องดีๆก่อนโอเค ก็เราก็อย่าทำการค่อยๆ โอ้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องใช้สำลีละ เอ๊ะวันนี้ทำไมเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเนี่ย โอเค ก็จะค่อยๆใช้สำลีปั่นปั่นปั่นเอานะครับ ตอนนี้ก็เน้นแค่ตรงกลางกับข้างนอกนะครับ ข้างในไม่มีขี้หูอยู่แล้ว จะเน้นเอาแค่ตรงกลางกับข้างนอกที่มี ขี้หูแฉะๆนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีเป็นผงๆนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็จะทำการ ใช่ไหม เราจะทำการแบบนี้แหละ เราก็ทำแบบนี้ก็ดูดูนะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ตรงเนี้ยมา ตรงนี้มันมีไขมันเล็กๆน้อยๆ เราก็เขี่ยเขี่ยเขี่ย เขี่ยออกมาเลย อ้ายมันละลายได้อ่ะละลายออกมาแล้วเห็นไหม มีไขมันละลายออกมาเลย เออ เนี่ยแหละ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสำลี อ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนสำลีก็เอายาวนิดนึง เราจะใช้ปลายสำลีเนี่ยไปนวดเบาๆนะครับ มีความชื้นเล็กน้อยก็นวดเบาๆพอ อ่า ใช่ ปลายสำลีก็เข้าไปนวดแก้วหูขอบแก้วหูแล้ว ก็สนุกกันเต็มที่เลยครับ เพลิดเพลินจำเริญใจ ก็ในวันสบายๆเนี่ยเราควรที่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ไปเรื่อยๆกัน เอ๊ะ เราจะพูดยังไงดีเนี่ย อย่างเงี้ยมันเจ๋งอะในความรู้สึกผม อืม ใช่ไหม โอเค โอเค ใช่ ก็เราก็ค่อยๆพับไป ปั่นไป ปั่นไปเรื่อยๆ โอเค อ่า ใช่ไหม ก็ไม่น่ามีอะไรอะครับ เดี๋ยวจะปั่นอีกสัก สามสี่ รอบ ก็น่าจะหมดกันแล้ว <coughs> โอ้ จะเล่าบรรยากาศลอยกระทง ตัวลอยกระทงที่เป็นขบวนใหญ่อะ ก็เดินมาจากทางสี่แยกประตูสิริ แต่ก่อนเดินก็มีตั้งขบวน ตอนตั้งขบวนเนี่ยแหละครับ ที่ผมก็ รีบไปถ่ายทั้งเด็กๆทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เอาเก็บภาพไว้ เพราะว่าตอนเดินจริงๆก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะครับ ตรงไปด้านหน้านั่นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอีกครับ เพราะว่าถ่ายไปมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นไม่สวย ผมไม่ได้ชอบแนวที่มันเป็น ขบวนริ้วๆๆๆ ก็เลยแค่ ที่มันเน้นหนักจริงๆก็กลายเป็นในบริเวณงานที่ประกวดนางนพมาศซะมากกว่า เวทีตรงสวนตุงอะครับ เขาเดินจากสี่แยกประตูเชียงใหม่แล้วก็ผ่านถนนนาธนาลัยมา แล้วก็มาที่สวนตุง และโคมนั่นแหละครับที่จัดงานดอกไม้นั่นแหละครับที่จัดถนนคนเดิน แล้วก็ที่จะมีลานรำวงตรงเวทีไอ้ตรงนั้นแหละครับมันก็เออ เวทีตัวนี้ก็ทำสร้างมันแบบถาวรหน่อยก็อยู่ได้นานแล้วก็ค่อนข้างดี ก็เวทีก็ใหญ่นะเออสนุกดีนะผมว่า จัดงานโอ้ยจัดตั้งแสงสีเสียงก็สวยมากสวยมาก งานนี้ซาวเซลอะไรก็ดูดีรูปถ่ายออกมาก็ใช้ได้อะครับ โอเค มา ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ใช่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  เห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะ เย่เย่เย่ ก็ขออีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปหูข้างนู้นกันแล้ว ตอนประกวดนางนพมาศเนี่ยก่อนประกวดมันก็จะมีเด็กๆที่จะมาลำฟ้อนอยู่สองโรงเรียนก็คือโรงเรียนทหกกับทห้า โรงเรียนทหกก็เรียนมัธยมตั้งแต่มหนึ่งถึงมหก โรงเรียนทห้านี่ ที่อยู่ในสันโค้งมีตั้งแต่ปหนึ่งยันปหกเลยอ่ะ แล้วก็สองโรงเรียนก็ไปรำฟ้อนบนเวทีเออผมก็ไปดูแต่ว่าก่อนที่จะขึ้นผมก็เห็นเด็กเขาแต่งตัวสวยกันก็เลยขอขอถ่ายรูปก่อนเออสนุกดีอ่ะ เด็กก็แอคท่ากันต่อไปนี่พอเห็นผมนี่ก็จะแอคท่ากันสวยๆละ ตอนนี้ก็เลยก็เออสนุก โดยรวมก็สนุกสนุกมากชอบ แล้วพอขึ้นไปบนเวทีจริงแหมเสียดายอยู่เรื่องนึงก็คือเราเราไม่รู้ เขาเรียกว่าไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่รู้ว่าไอ้พิธีการหรือว่าช่วงอะไรของเขาเนี่ยเขาทำกันยังไงไง ถ้ารู้ไอ้ คิวรู้อะไรมันน่าจะดีอ่ะเพราะว่าเวลามันรำมันชอบมีการแบบเอาร่มมากางแล้วก็โปรยอะไรแผ่นริ้ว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 อ่ะ แม่ไอเราก็ไม่รู้ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็จะ คือตั้งเขาเรียกว่าตั้ง auto auto focus ไว้แบบแบบที่ยิงรัวๆปุ๊บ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 มันก็จะได้ดูสวยๆหน่อย ผลปรากฏว่าไม่รู้โอ้โหตอนตอนยิงทีพลาดเลย เสียดายมาก แต่ก็ไม่เป็นไรว่าหลังจะจำเอาไว้ <laughs> โอเค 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 โอ้ยโดนโดนโดน อ่า เอาละ ขอปลายนิดเดียวนะ โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ ขี้หูออกหมดแล้ว โอเค เราไปข้างนู้นกันได้แล้ว ไปข้างนู้นกันครับ โย เราก็มาข้างขวากันต่อครับ ข้างขวานี่ลำบากนิดหน่อยตรงที่ มือมันจะเปิดก็เลยต้องเอา เอาตัวถุงพลาสติก ถุงมือพลาสติกมาลอง แล้วก็ตรงนี้ มีไขมันด้านนอกก็ขูดขูดขูด ก็มีเศษผมมาติดด้วย โอเค โอเค อ่า ดูดิไขมันเยอะแยะเลย ก็มีทั้งไขมันมีทั้งขี้หูครับ อืม ข้างนู้นก็ขูดไปหมดแล้ว ก็มาขูดข้างนี้มั่ง เอ๊ะ แต่ข้างนี้กลับมีไขมันเยอะกว่านะครับ ดูสิเห็นไหม เห็นไหม อืม นั่นสิ ทำไมมีไขมันเยอะจังเลยนะ ทำไมไขมันข้างนี้เยอะ หรือว่าจะโยนออกมาด้านนอก ด้านในอาจจะไม่มีก็ได้ เห็นไหม เห็นไหม ก็เยอะดี เยอะดี โอ้ ขี้หูด้วยรวมก็น่าจะเยอะแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มแล้ว ค่อยๆแซะ โอ้ ข้างนี้ มีขี้หูที่แซะง่ายกว่าข้างนู้นนะครับ ก็แค่แซะแซะ ออกมามันก็ติดมาเลยอะครับ อืม มีอะไรอีกไหม ตรงโคนก็ไม่มีตรงไหน มี อ่า ใช่ใช่ ใช่ โอ้ ขี้หูออกมาเยอะเลยครับ ก็มีขี้หูได้เยอะมากเลย ก็เราจะค่อยๆแซะแล้วก็งัดไปทีละนิด มาต่อกันครับ แบตเตอรี่หมดแบบไปไม่ลามาไม่ไหวเลยอ่ะ ไอ้เราก็งงเลยอ่ะ กำลังแคะแล้วก็โม้เพลินๆเลย โม้ไปโม้มาลืมเลยว่าโม้ไปถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้า เราพูดเรื่องนี้กันต่ออ่ะ ตอนนี้ก็มาพูดถึงนางนพมาศไหม หลังจากที่เราไม่ได้จัดมาหลายปีอ่ะ มันก็ขาดช่วงไปแต่ เด็กๆมันก็ดูสวยทุกปี แต่ว่าในความรู้สึกผมที่ ที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือทรงผมนางนพมาศเนี่ย มันออกแบบบล็อกเดียวก้าวอะไรกันไม่รู้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอะ อีทรงหัวบานๆหัวฟูๆหัวโตๆมันดูแล้วมัน มันกวนลูกตายังไงก็ไม่รู้ ว่าทำไมต้องทำผมทรงนี้เข้าประกวดกันเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มีใครพอจะรู้บ้างว่าทำไมต้องทำผมทรงนี้ ทำไมต้องเกล้าผมอย่างนี้ ไอ้แต่งชุดไทยโบราณ ทาง ล้านนานะ ก็ก็ก็ดูสวยดีครับ จริงๆมันเป็นชุดไทยล้านนาประยุกต์ไปหมดแล้วอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแบบเก่าที่เอาสบายมาคาดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ มีตัวติดของติดขอติดอะไรแล้วก็ safety แล้วมันก็เป็นการตัดเย็บแบบสมัยใหม่อ่ะ แต่ทำให้ดูเหมือนโบราณ พอไปดูใกล้ๆอ๋อมันมีตัวกัดมีตัวนั่นตัวนี่แล้วก็มีตัวดึง แล้วก็มีโดยเฉพาะตัวซับในเกาะอกซับอกอะไรแล้วก็ safety ไม่ให้โป๊เปื่อยเนี่ย อุ้ยเขามีสูงมากเลยอ่ะ แล้วก็เลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อก่อนก็ไม่ได้สนใจอ่ะที่มาสนใจก็คือตอนไปดูใกล้ๆเพราะผมก็ต้องแสงสงสัยกันมานานละแต่ทีเนี้ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอย่างเงี้ย มันแค่เอาผ้าคาดแล้วเขารัดกันยังไงไม่ให้หลุดเนี่ยผม ผมละ แปลกใจมากเลย ถ้าภาษาคำเมืองนี่ก็งืดอะครับงืด คิดไม่ออกว่าเขาทำกันยังไง เพราะอย่าง ธรรมดาที่เราตุ้มผ้ากันเนี่ยมันก็ยากแล้วอะ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ตุ้มผ้าเนี่ยตุ้มผ้าเนี่ยหมายถึง เออเหมือนเราออกจะอาบน้ำแล้วมีผ้าขนหนูใช่ไหมแล้วก็เอามาห่อตัวอย่างเงี้ย แล้วก็รัดๆอย่างเงี้ยทางคนเมืองเขาเรียกว่าตุ้มผ้า อืมนึกกันออกใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค อ่า ดูเหมือนจะไม่มีขี้หูละ อ่ะข้างในมีนิดนึงเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน ไปใช้ตัวนี้กันแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนนะขอเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งเอ้าทำไมหยิบไม่ได้เนี่ย โอเค ได้แล้ว ก็ตัวนี้ก็แซะก็งัดเพราะมันบางหน่อยก็แซะงัด แซะงัดแซะงัดอ้าออกมาแล้ว ใช่ไหม ก็ออกมาสบายสบายอะครับ อ้าวออกแล้วไปไหนวะ เอ้า นี่ไงหลุดมาละ ก็นึกว่าจะหายตกใจหมด ถ้าหายกลัวไปติดที่ขอบแก้วหูแล้ว เดี๋ยวเวลาล้างจะยุ่งยากอีก โอ้ขอโทษขอโทษ อืม อ่าขอขอมุมนี้หน่อย นะเพราะว่าแสงมันไม่เข้าโอเคตอนที่แสงเข้าแล้ว โอเค ใช่ไหม ไอ้ อ้าว เกิดอะไรขึ้นโอเค ก็จะช้า ก็ขี้หูกำลังจะต้องเอาออกทีละนิดทีละนิดนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคกันจริงๆ อ้าดำแล้ว ไม่เป็นไร ดำก็ดำ เอาไงดี อ่าดำแน่ ช่างมัน เอาหูลูกค้าก่อน เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง โอเค ก็เดี๋ยวจะใช้ เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นั่นนะครับ ตัวน้ำยาล้างดีกว่า นี่ก็จะใกล้เวลาที่เราจะต้องล้างเอ่อล้าง น้ำยาย้อมผมแล้วครับ โอเค ก็ ตัวน้ำยาตัวนี้ก็จะต้องไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคโอเค ปัดปัดปัด ได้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 เวลาละได้เวลาละ โอเค ใช่ไหม เอ้า อืม ก็เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคโอเค เย่ โอเคโอเค โอเค โอ้แม่ อ่า ต่อไปก็จะ ใช้สำลีแล้วนะ ก็จะใช้สำลีในการล้างต่อไปแล้ว มือก็เปอะแล้ว อืม อืม โอเค ใช่ อ้าวหลุดออกมาแล้วเห็นไหมขี้หูบางส่วน ก็ไปเอาคอขี้หูบางส่วนออกนะครับ โอเคโอเคอ่าใช่ ไม่มีอะไรแล้วโอเค เย่ แล้วก็ค่อยๆแคะไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆสำลีก็ปั่นไปเรื่อยๆ เอาสำลีอันใหม่กันดีกว่า ทำปลายเรียวๆเล็กๆแหลมๆอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆปั่น นั่นดีเมื่อกี้จะพูดถึงนางนพมาศ น้องอะตัวสูงๆกันทั้งนั้นเลยอะ เออแต่รางวัลผมก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่ห้าพันกันมั้ง ที่หนึ่งอะ ค่าชุดค่าแต่งหน้าทำผมก็หมดไปสามพันแล้วมั้ง แล้วก็คนที่เข้าประกวดก็จะได้เงินประมาณสามพันนั่นแหละครับ แล้วส่วนใหญ่ที่มาประกวดก็ ตัวช่างแต่งหน้าเอ่ย ร้านเอ่ยก็ ก็นั่นแหละครับพวกนี้แหละเป็นคนหา นึกออกไหมครับ เพราะว่าเขารู้ว่ามันจะมีเงินให้เท่านี้เท่านี้เขาก็ชวนคนหน้าตาดีที่กล้าที่จะขึ้นเดินบนเวทีอะไรก็มาประกวดกัน ถือว่าจริงๆมันไม่ ไอ้ตำแหน่งตำแหน่งอะไรไม่สำคัญนะมันสำคัญที่ว่า ได้เข้าร่วมอะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบไปเดินบนเวทีอะ แต่ละคนเดินแล้วก็เออตลกดีตลก แบบ คือไอ้คนที่เคยประกวดบ่อยกับไอ้คนที่ไม่เคยประกวดเนี่ยมันดูแป๊บเดียวมันรู้เลยอะวิธีเดินวิธีอะไรเราก็เออ ว่าไปว่ามาเราก็ตาถึงเหมือนกันนะเพราะเที่ยวนี้ผมก็กะไว้ว่า อีเบอร์ห้ากับอีเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยน่าจะได้แต่พอถึงรอบสุดท้ายจริงๆอ่ะ คือคนที่ผมดูว่าสวยและก็สง่าเนี่ยก็คือเบอร์ห้านะครับ แต่พอถึงรอบสุดท้ายแล้ว ไอ้สัมภาษณ์เนี่ยครับ ตัวเบอร์สิบเจ็ดเขาเนี่ยเขาเขาตอบ ตอบแบบฉะฉานแล้วก็พูดจาได้ดีกว่าครับ สั้นกระชับแล้วก็ได้ใจความบอกบอกโอ้เหมือนแบบ คำถามนี่เหมือนถูกป้อนมาให้แบบชนะจริงๆเลย เราก็ดูโอ้ยมันสุดยอดอ่ะคิดได้ยังไง แล้วก็นั่งคิดเอ๊ะถ้าเป็นเราอ่ะ เราเจอคำถามในเวลาแป๊บเดียวถามจบปุ๊บ คือมันยังไม่ทันถึงแบบหนึ่งนาทีสองนาทีหรือยังไม่ทันมีเวลาคิดอ่ะ แล้วก็ต้องตอบคำถามกันแล้วอ่ะ ก็เลยโอ้เด็กพวกนี้นี่แบบเก่งกันมากเลยนะ แต่พวกที่ไม่เคยเตรียมตัวมาก่อนก็เสร็จเลยนะครับ ที่มาเจอรอบเนี้ยอ่ะตอนนี้มาคิดดูขี้หูรวมๆกัน นั่นไงขี้หูรวมๆเห็นไหม เยอะไหมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ